สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้านะคะ วันนี้ก็มาพบกับแม่มะลินะคะ ทานส่วนแบ่งคะแนนของคุณแม่คุณพ่อใจดีทุกท่านเลยนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋าที่ช่วยเมตตานะคะ เพราะว่าคุณยายไม่หมดมาหลายวันแล้วนะคะ เมื่อคืนคุณยายทานหมด หมดเลยนะคะ ผลไม้นะคะ คุณพ่อคุณแม่มาเมตตาปิดร้านให้นะคะ ดีใจมากๆเลยนะคะ ก็ขอบพระคุณท่านมากๆเลยนะคะ ขอให้บุญกุศลนำพาให้คุณพ่อคุณแม่ทุกท่านนะคะ ท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ บุญรักษาเทวดาคุ้มครองทุกท่านนะคะ ขอให้ทุกท่านร่ำรวยนะคะ รวยแล้วก็ขอให้ท่านรวยยิ่งยิ่งขึ้นเลยนะคะ สาธุสาธุนะคะ คุณยายทานอย่างอร็ดอร่อยเลยนะคะ ผลไม้ก็มีแต่กล้วยสุกกับแตงโมนะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋าฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ของท่านนะคะ ก็มีความหมายมากๆเลยนะคะ คุณยายทานอย่างอร็ดอร่อยเลยนะคะ คุณยายมะลิเรานะคะ ก็ขอบพระคุณคุณพ่อใจดี คุณแม่ใจบุญทุก ๆ ท่านเลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ยายขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า ขอบพระคุณทุกท่านมากๆจ้า บ๊ายบายนะคะ